ฮัลโหล สวัสดีค่ะพี่น้องชาว Socialcam ทุกคนตอนนี้เจด้าก็มาจากมาจากทัศนศึกษาที่เพชรบุรีนะคะ ซึ่งเจด้าก็ซื้ออันนี้มา หม้อแกงนะคะ หม้อแกงของชีชนกนะคะ ของชีชนกนะคะ ที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยอื้อหือฉ่ำวาวเวอร์เวอร์น่ากินเวอร์เวอร์น่ากินแบบสุดพลังเวอร์เวอร์นะคะ ซึ่งอันนี้เจด้าเจด้าก็เอาออกมากินละ สุดพลังเจด้าแบบอุ้ยแบบอยากกินตั้งแต่ตอนซื้อมาอะแบบเจด้าอยากกินตั้งแต่ตอนที่แบบซื้อมาแรกๆอะแต่ไม่มีช้อนกินเจด้าก็เลยแบบมาถึงบ้านก็เลยแบบรีบตักกินเลย แบบ รถเพื่ออุ้ยหัวฟูนั่งวินมา นั่งวินกลับบ้านนะคะ หัวฟูมากๆหัวฟูว่า เผือกนะคะนี่เป็นเผือกอันนี้ก็จะเป็น นี่ก็จะเป็นถั่วนะคะ อืม ส่วนพลังเจด้าชอบมากเป็นขนมที่เจด้าชอบแบบชอบเวอร์ อือหือ มันจะมีรสชาติแบบ กัดเข้าไปมันจะหอมมันจะหอมนิดนึงมันจะมี หอมเหมือนไข่ไข่แล้วก็มีเผือกมามาผสมนะคะ ชอบอ่ะเจด้าชอบมากชอบขนมนี้จริงๆแบบ ได้กินแล้วแบบ ตอนนั้นเจเคยไปที่ชนกตอนมสามตอนไปเข้าค่ายใช่ไหม อืม แล้วแบบไม่ได้มากินอีกรอบนึงหืม ไม่ได้กินนานแล้วแล้วแบบได้มากินอ่ะเข้าใจอารมณ์ปะ หืมอร่อยอ่ะ อืม ถั่วถั่ว เออคำนึงครับสุดท้ายแบบหิวหรือพลังมากอะ อร่อยอร่อยแบบเกินเหตุมาก บ๊ายบาย